เสวียนถือว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนทำเกษตรอยู่แล้วใช้เป็นแหล่งสะสมรวบรวมพวกเศษใบไม้ต่างๆเป็นแหล่งอาหารให้กับต้นพืชให้ต้นพืชมีการเจริญเติบโตที่ดีได้จะนำพวกใบไม้ที่เรากวาดเก็บไว้นะครับนำมาใส่ในเสวียนเพื่อที่จะให้เกิดการหมักการย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยต่อไปสำหรับวิธีการทำจะใช้ไม้ไผ่ที่เป็นลำขนาดเล็กใช้ประมาณสี่สิบเซนตัวนี้เราจะแหลมปลายด้านหนึ่งเพื่อที่จะใช้ตอกลงในพื้นดินรอบๆโคนต้นไม้ระยะห่างก็ไม่เกินหนึ่งฟุตให้เรานับเป็นจำนวนเลขคี่เวลาเราสานเขาจะมาลงตัวพอดีซึ่งจำนวนที่ใช้นะครับขึ้นอยู่กับขนาดของเสวียนที่เราจะทำจะใช้ไม้ไผ่ที่เราผ่าเป็นริ้วนำมาสานเป็นไม้ไผ่ที่มีความยาวนิดนึงลบคมต่างๆให้เรียบร้อยสำหรับวิธีการสานนะครับสานให้ริ้วไม้ไผ่เนี่ยสลับฟันปลากันไปเรื่อยๆความสูงของเสวียนควรที่จะใช้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนขนาดของไม้ไผ่ที่เรานำมาสานจะมีความกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนควรที่จะใช้ขนาดไม่เกินสองเซนเสวียนหมักปุ๋ยรอบโคนต้นไม้จะมีประโยชน์หลายอย่างช่วยลดมลพิษได้ใช้เป็นแหล่งอาหารให้กับต้นไม้ลดภาระในการซื้อปุ๋ยช่วยในการรักษาความชื้นให้กับหน้าดินปรับสภาพดินบริเวณรอบๆเสวียนที่เราทำให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ซึ่งจะทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเพิ่มความสวยงามให้กับสวนให้กับบริเวณบ้านเราได้ใช้กับต้นไม้ได้ทุกประเภทนำเอาสิ่งของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์วิธีการทำเสวียนหมักปุ๋ยรอบโคนต้นไม้วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำเสวียนหมักปุ๋ยรอบโคนต้นไม้เสวียนถือว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนที่ทำการเกษตรอยู่แล้วใช้เป็นแหล่งเก็บสะสมรวบรวมพวกเศษใบไม้ต่างๆที่ร่วงหล่นอยู่ในสวนนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสวยงามแล้วก็สามารถที่จะสร้างเป็นแหล่งอาหารให้กับต้นพืชให้ต้นพืชมีการเจริญเติบโตที่ดีได้สำหรับอุปกรณ์นะครับเราจะใช้ไม้ไผ่จะมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นไม้ที่เราใช้เป็นหลักยึดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นไม้ไผ่ที่เราผ่าริ้วเพื่อที่จะทำการสาน มีมีดนะครับเอาไว้เหลาไม้ไผ่ไว้ตัดไม้ไผ่ครับสำหรับวิธีการทำเสวียนจะใช้ไม้ไผ่ที่เป็นลำขนาดเล็กหรือจะผ่าทำเป็นลิ่มเพื่อที่จะใช้ตอกเป็นหลักตัวนี้เราจะแหลมปลายด้านหนึ่งเพื่อที่จะใช้ตอกลงในพื้นดินรอบๆโคนต้นไม้จะใช้ประมาณสี่สิบเซนแล้วก็ตอกลงไปในพื้นดินให้แน่นระยะห่างก็ไม่เกินหนึ่งฟุตให้เรานับเป็นจำนวนเลขคี่เวลาเราสานเขาจะมาลงตัวพอดีซึ่งจำนวนที่ใช้นะครับขึ้นอยู่กับขนาดของเสวียนที่เราจะทำถ้าเกิดเราจะทำเสวียนที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่านี้ก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดของหลักได้เพิ่มจำนวนของหลักได้จะใช้ไม้ไผ่ที่เราผ่าเป็นริ้วนำมาสานเป็นไม้ไผ่ที่มีความยาวนิดนึงเพื่อเกิดความสวยงามแล้วก็จะทำการลบคมต่างๆให้เรียบร้อยเพื่อให้เกิดความอ่อนตัวสามารถที่จะยืดหยุ่นได้โค้งงอได้ดีสำหรับวิธีการสานนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นเราจะสานให้ริ้วไม้ไผ่เนี่ยสลับฟันปลากันไปเรื่อยๆตัวไม้ไผ่ที่เป็นริ้วจะมาอยู่ด้านนอกส่วนตัวนี้ก็จะมาอยู่ด้านในของหลักนะครับก็คือเราจะสลับกันไปเรื่อยๆเขาจะคัดกันเองทำให้มันแน่นขึ้นแข็งแรงขึ้นยืดอายุการใช้งานด้วยความสูงของเสวียนควรที่จะใช้ประมาณ ยี่สิบ สิบห้าถึงสามสิบ เซนเพื่อเป็นการรักษาความชื้นให้กับต้นไม้ด้วยขนาดของไม้ไผ่ที่เรานำมาสานจะมีความกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนควรที่จะใช้ขนาดไม่เกินสองเซนถ้าใหญ่กว่านี้อาจจะต้องลำบากในการสานเราจะสังเกตตัวนี้นะครับรอบด้านบนก็จะมาทับกันในลักษณะนี้หลังจากที่เราสานเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำพวกใบไม้ที่เรากวาดเก็บไว้นะครับนำมาใส่ในเสวียนเพื่อที่จะให้เกิดการหมักการย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยต่อไปเราจะใช้ใบไม้ที่ร่วงหล่นหรือจะเป็นพวกใบไม้สดหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งต้นไม้เศษฟางข้าวเศษหญ้าแห้งหลังจากที่เราตัดเราก็นำมาใส่ได้หรือจะเป็นเศษหญ้าสดก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นเดียวกันหลังจากที่เราใส่พวกใบไม้เศษหญ้าต่างๆลงไปเราไม่จำเป็นจะต้องใส่จุลินทรีย์ลงไปนะครับเพราะว่าในธรรมชาติก็จะมีจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายอยู่แล้วหรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะเร่งการย่อยสลายเราค่อยใส่แล้วก็จะเติมจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายโดยการผสมกับน้ำนะครับแล้วก็ทำการลดสามารถที่จะใส่ปุ๋ยลงไปได้ไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆเราใส่ได้เลยซึ่งในการทำเสวียนหนึ่งครั้งนะครับอายุการใช้งานก็จะอยู่ประมาณสองปีสองปีครึ่งนะครับถ้าเกิดเราดูแลดีๆในเรื่องของปลวกก็จะอยู่ได้นานขึ้นจนกว่าไม้เนี่ยจะผุนอกจากการใช้ไม้ไผ่ทำเสวียนแล้วนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้อย่างอื่นทำก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษกระเบื้องหรือจะเป็นพวกอิฐบล็อกต่างๆเราก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่เรานำเศษใบไม้ต่างๆลงไปในเสวียนนะครับมันจะเกิดกระบวนการการย่อยสลายเกิดขึ้นเขาจะยุบตัวเราสามารถที่จะนำเศษใบไม้มาเติมใหม่ได้เรื่อยๆการทำเสวียนนะครับสามารถที่จะใช้กับต้นไม้ได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ผลไม้ประดับต่างๆรวมไปถึงไม้ป่าเราก็สามารถที่จะทำได้สามารถที่จะทำได้ทุกอายุนะครับแล้วก็ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของเสวียนก็จะมีขนาดที่สัมพันธ์กับขนาดของต้นไม้ด้วยถ้าเกิดต้นไม้ที่มีขนาดโตหรือใหญ่เราก็ทำวงของเสวียนใหญ่ขึ้นการทำเสวียนหมักปุ๋ยรอบโคนต้นไม้จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดการเผาพวกเศษใบไม้เศษหญ้าแห้งต่างๆนะครับช่วยลดมลพิษได้อีกส่วนหนึ่งสามารถใช้เป็นแหล่งอาหารให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีเนื่องมาจากว่าในการทำเสวียนหมักปุ๋ยรอบโคนต้นไม้หลังจากที่มีการย่อยสลายของพวกเศษใบไม้ต่างๆพืชก็สามารถที่จะนำเอาส่วนที่ย่อยสลายแล้วไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเจริญเติบโตได้ลดภาระในการซื้อปุ๋ยช่วยในการรักษาความชื้นให้กับหน้าดินปรับสภาพดินบริเวณรอบๆเสวียนที่เราทำให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ซึ่งจะทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีและยังสามารถที่จะเพิ่มความสวยงามให้กับสวนให้กับบริเวณบ้านเราได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับเสวียนหมักปุ๋ยรอบโคนต้นไม้ถือว่าเป็นการประยุกต์นำเอาสิ่งของเหลือใช้ของที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์วิธีการทำเสวียนหมักปุ๋ยรอบโคนต้นไม้วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ